Let's go ทางด้านซ้ายค่ะ left side
ว้า มาถึงแล้ว
แล้ว
เรากำลังนั่งรถฟรี ตรงนี้จอดฟรีนะคะ แล้วก็มีรถไฟรับส่ง เข้าไปด้านใน และเราได้บัตรฟรีมา เดี๋ยวเรามาดูว่าบัตรจะเข้าได้หรือเปล่า เราจอดรถที่ลานจอดรถที่2
อะไรนะ
ไปดูกัน
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
เดี๋ยวลุ้นว่าเราจะได้เสียตังค์หรือว่าไม่เสียตังค์ แต่คิดว่าไม่ แต้มบุญที่เรามีอยู่ มีบัตร KTC ได้มาเที่ยวเพราะเมจ้า
เพราะว่า มีบัตรฟรีค่ะ
เม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะ ไม่ได้มานานแล้วห้ามนำน้ำเข้าไปนะคะเพราะ
อันดับแรกต้องกินน้ำนี้ก่อน
ว่าจะมีน้ำข้างในขาย
แต่จริงๆน้ำนี้ต้องกินให้หมดภายในครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวกินก่อน
กินก่อนไป กินน้ำ
ไปเที่ยว เข้ามาแล้ว ดีอ่ะ อันนี้คือเราอยากมานานแล้วนะคะ คิดอยู่ จนเมย์พามา กิจกรรมแรกเราจะไปดูอะไรกันก่อน ถ้าตามเวลาเนาะเราจะไปดูสิงโตทะเล 15 นาทีอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ร้องดังมากๆเลย สำหรับกิจกรรมแรกเราจะไปหา สิงโตทะเลด้านนี้ ไปคนเยอะมาก ดูน้อง ไปแล้ว จริงเหรอ500เหรอ สิงโตมา500 บาท โชว์สิงโตทะเลแล้ว เขาเล่นบ่าย 2:15กำลังไป ตื่นเต้นไหมเมย์
ตื่นเต้นได้ดูสิงโตทะเล
สิงโตทะเลมันคล้ายแมวน้ำปะ
เออใช่ เหมือนเดินเข้าป่าตอนนี้
ว่าต่างกันยังไงอะ คนรีบไปจับจองที่นั่ง โกเมย์กำลังไปหาที่นั่ง นี่เป็นกิจกรรมแรกก็คือรอตอนนี้รอคนเต็ม
รอดูสิงโตทะเลกัน
แต่คนเยอะมากบอกเลย เขามีน้ำขายมีไอติมขายเนาะไอติมเท่าไหร่มี60
ใช่มีเบียร์ขายด้วย
เออมีหลายๆอย่างแต่เรารอไปดูแต่ตอนนี้ดูดิคนแน่นมาก
เป็นผู้ใหญ่เยอะมาก
จริงขนาดวันนี้เป็นวันที่แบบน่าจะคนไปต่างจังหวัดแล้วหรือเปล่าหรือว่าคนหยุด ก็เลยมาแบบเรา เดี๋ยวรอดูน้อง มาแล้ว เย้ โอ้เก่งมาก ไปไหนแล้วอ๋อ ส่งให้เพื่อนเร็วส่งให้เพื่อนเรา อ๋อ เยอะเก่งมาก จบแล้วเมื่อกี้กับโชว์โลมาเอ้ยสิงโตทะเลเป็นไงเมย์
สนุกดี
ดีเนาะน้องน่ารักแล้วก็เก่งมาก3ตัว
เออน่ารักมาก เก่งกว่าเราอีกอ่ะ
ดูแบบเคลื่อนตัวเก่งมากจะไปหากิจกรรมต่อไปนะคะคือ
คือมีจิงโจ้แล้วก็มีนก
แต่อยากดูจิงโจ้ จะไปดูก่อนว่าจะไปอะไรทัน ว่าคนเยอะมากเลยอ่ะตันปะ เสียงดัง เราเลือกไปดูสัตว์ ไม่ไปสตันนะคะเพราะว่า คนเยอะ มาดูโชว์นก ดีกว่า
ร้อนมาก
จริงแล้วคนก็
คืออากาศหนาว
คนเยอะมากเลยอ่ะ มันน่าเครียดมากเลยอ่ะ เพราะมันดูเครียดอ่ะ มันร้อน
อ่ะเดี๋ยวจิ้งตุ้งแล้ว
เมย์จะเข้าไปในถ้ำเสือ อันตรายไหม
ก็เข้ายากอยู่
ต้องคานเหรอ อุ้ย คนตัวเล็กก็จะรอดได้หน่อย มาแล้ว ส่องเสือตรงนี้นะ นอนอยู่ ไหนวะ เฮ้ยอย่าไปเรียกมัน กลัว
So close.
ใกล้มาก ส่องเสือใกล้ๆกับเมย์
डरपोक।
เฮ้ยดูหน้ามันดี
ये बड़े को tiger.
มันจะฉี่ มาดูเสือคลี่
चलो भैया चलो, पॉटी कर रहा हूँ, करने दो।
นี่อย่างเท่อะแต่กลัวแบบว่ามาดูอะไรกัน ฉันจะขี้ อะไรนะ
हाय।
น่ารักจัง มานี่เร็ว มันชื่ออะไรอ่ะสรุป
ไม่รู้อ่ะตัวอะไรวะ
มันแต่เคยเห็นเหมือนในหนังอ่ะ
ในการ์ตูนปะ
ที่เป็นการ์ตูนนะที่มันจะวิ่งไวๆอ่ะ น่ารัก ไม่สนใจคนครับ เหมือนลูกแมวเลยอ่ะ
เหมือนเตอร์เตอร์เลยอ่ะ
เมื่อกี้เราตื่นตาตื่นใจมากกับเสือและตัวอะไรไม่รู้ แต่มันน่ารักมากแต่เสือเรารู้สึกเลยว่าเรากลัวมากจริงๆเดี๋ยวรอดู เราจะไปหาตอนนี้เมย์กำลังเดินเข้าไปดูว่าอูรังอูตังอยู่ที่ไหน จะเหมือนทางตันหรือเปล่า มีไหม สงบมาก รู้สึกสงบเพราะไม่มีคน
ตรงนี้สงบ
ถ่ายรูปได้นะ
แต่ไม่มีสัตว์เลยนะอะไร
เหมือนแบบป่าเนี่ยเมย์ชุดเมย์มาเข้ากับโซนป่ามากที่ศาลายังยีราฟกันนะจ๊ะ ไปต่อ ที่นี่สัตว์เยอะมากๆเลยอ่ะน่ารักด้วย แบบหน้าแต่ละตัวดูเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร สดชื่นหน้ามันสวยๆอ่ะ
ขนตาเด้ง
ใช่หน้าตาดูอ่อนโยนดูใจเย็น
ดูใจเย็น
ดูไม่แก่
ดูใจดี
ไม่ต้องเคลียร์กันเคลียร์กัน พอเคลียร์ มีเราตัวหนึ่งที่นอนพักไปแล้ว โดนกินหัว เหมือนมันหิวมากอะแล้วน้ำลายมันก็ยืดตัวนี้ มันซูดปากอะ มันจะมา เมย์ไปยืนใกล้มันดิ เราก็กลัว คนผู้คนชุกชุมกับการให้ยีราฟ ข้าวมันประมาณราคา150 บาท มีบางตัวที่โดนให้กินจนน้ำลายยืดไหล แต่ก็สนุกสนาน สนุกมากกับยีราฟไปต่อจ้า ที่ไหนแม่
จะไปดูนกกันไม่รู้จะมีไหม
แต่นกเราเดินผ่านมาหลายครั้งแล้วแต่อยากได้นกที่มันให้อาหารบนหัว
โอ้ยังไม่ได้
ไปดูจ้ะ นี่ไงมีแผนผังอันใหญ่ให้ดู เสือดาว มีความแวววาว อยู่ไหนอะ นั่นมันดูงุ่นง่านอะ นั่นนั่นนั่นเห็นไหม เดินไปเดินมาอยู่ ตัวนี้ดูสงบ นี่นอนกันอยู่
ตาอยู่ไหน จับตาอยู่ไม่เหรอ เหมือนแบบ ตัวในกังฟูแพนด้าเลย
เราให้พี่เมย์ให้เมย์พานำนะครับคล้ายๆกับพี่ติ๊ก <laughs> ยังงงกับแผนที่
ออยนี้ลีโน่โซลิโน่
นี่น่ารัก
ที่โอชอบ
มันดูเหมือนแบบ เราชอบแกงนั้นอะมันเหมือนเมย์
แต่แกมีคนรับสายพันธุ์เรา ดูมันมองเราอยู่
<laughs> น่ารัก นั่งมันมอง มันกินหญ้าแล้วมันก็มองเฮ้ยลิงน่ารักมากเลยอ่ะมันลิงปลอมอ่ะ
เออ
ตัวนี้คือข้างห้าสี นางน่ารักกันมากมันไม่ใช่ลิงกุลีกุจอกุลีกุลีกุจุกกุจุกกุจุก
มันไม่โผล่มาเลย
จุ้งจุ้งน้ำอย่างเดียว
พ่นน้ำด้วย
มันมีหนวดเหมือนในรูปป่ะเหมือนรูปปั้น จุ้งไม่โผล่เลยอ่ะ
เออ รู้ก้อนหิน
ตัวบวมแล้วมั้ง
โอ้
ไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะแบบ
ก็ฉันลางานแล้ว
แค่มายืนปล่อยใจจอยๆ
จอยจอย
ดูมันบุ๋ม ดำแล้วก็กันเชียง
เออ
ลังกาหลังอ่ะตรงเนี้ยเดี๋ยวก็มาลังกาที่เดิม โผล่ไหมโผล่ไหม
แล้วก็โผล่มาตีลังกา
ลังกาไหมลังกาไหม ลังกาไหมลังอ่ะโผล่นะปึ
ทำการแสดง
้ งแล้วก็กลับตัว
โอ้
เนี่ย3 รอบแล้วนะ <laughs> น้องก็วนอยู่อย่างนี้ บูม แล้วก็ไปถึงตรงนั้นแล้วเดี๋ยวจะมาโผล่ตรงนี้มีได้ทุกที่ ตามร้านเล็กๆก็มีคาปิบาร่า เจอแก๊งเม่น รู้สึกกลัวเม่น ไปที่อื่นดีกว่า เรามาดูว่าภารกิจของเราจะสำเร็จหรือเปล่าจะได้เจออูฐหรือเปล่า ตอนนี้เราเดินยังไม่ถึงครึ่ง กับเวลา 3:30 ไปดูกัน นี่โชว์โชว์อ่ะโชว์ ตรงนี้นะคะเข้า 750จะปิดแล้วอ่ะ ตอนนี้เป็นเวลาจะ 4 โมงอีก 10 นาที ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาดูอย่างอื่นต่อ เขาก็มีคาเฟ่ด้วยถึงทางออกแล้วเหรอ ยังไม่เจออูฐเลย คาเฟ่แล้วอ่ะเราต้องเข้าไปดู เดี๋ยวเมย์กำลังดูแผนที่ มาถึงทางออกไวจัง คาเฟ่เขาน่ารักดี ลองเข้าไปในนี้ไม่รู้ว่าหมดเวลาฟาร์มิงยัง เรายังรู้สึกสนุกกับการมาเที่ยวสวนสัตว์เลยแม้ว่าเราจะเป็นอายุเลข 3แล้ว สนุกชอบที่นี่มากเพราะว่า รู้สึกว่าเขา renovate แล้วดี เข้าไปดูฟลามิงโก้ มาเป็นฝูงเลยน่ารัก ขายาวมาก เป็นโซนคล้ายๆแบบ ของกินแล้วก็ของเล่น แบบปลาโป่งอะไรอย่างงี้ แบบของเล่นอะของเล่นเด็ก เป็นโซนริเวอร์ ซาฟารีนั่งเรือประมาณ230 บาท ผู้ใหญ่ เด็ก101มั้ง จะคล้ายๆแบบนี้นี่นั่งเรือ ก็คือเรือล่องแก่ง หมดมาก เดินไปต่อ มันก็อยู่กันแบบจริงๆจริงๆแบบนิ่งๆ ใจแบบใกล้ชิดไหม ตอนนี้เขาปรับปรุงโลมานะคะให้เป็นสิงโตทะเล การแสดงจะไม่มีน้องโลมา จะเข้าไปดู ไม่อธิษฐานแล้วดูว่าจะสมหวังไหม อธิษฐานแล้วปรบมือด้วยนะ เขาบอกมา
เสร็จละ
<laughs> มาลุ้นว่าเมย์จะสำเร็จไหม อะไรไปนะเมย์
ขอให้เงินเดือนขึ้น
ขึ้นขึ้น
มากกว่า10%เดี๋ยวรอดู
ดูว่า ตบหนึ่งครั้งจะได้กี่เปอร์เซ็นต์
ว่าศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าบ่อน้ำนี้
ไปดู แต่ว่าจระเข้นอนนิ่งมาก เราจะจากที่นี่ไปแล้ว ทำไมลิงทำหน้าอย่างนั้น แล้วสำหรับการไปเดินเที่ยวเราเข้าไปตั้งแต่กี่โมงนะ
ประมาณบ่าย 2ได้
ตอนนี้ 4-5 โมงเนาะ
อืม
ก็สนุกในวัย30 <laughs> แต่
อยู่ สนุกกว่าเด็กด้วย
ใช่รู้สึกว่าสนุกกว่า แล้วก็เพลินสัตว์เยอะ
อืม
แต่ก็มีบางตัวที่เราแบบทำเวลาไม่ทันเนาะ เช่น
อูฐยังไม่เห็นเลย
ไม่อยากดูอูฐแล้วก็เหมือนปลาโลมาตอนนี้เขาหยุดโชว์อยู่
อืม อืม อุรังอุตังก็ไม่ได้ดู
แต่ มีหลายๆอย่าง ถ้ามาแนะนำว่ามาเช้าดีกว่า เช้าไปเลยอะแล้วก็กินข้าวในนี้เนาะ
เช้าแล้วก็ เดินออกไปได้แล้วก็ปั๊มข้อมือไว้แล้วก็เข้ามาใหม่
ใช่ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ไม่ทันมีหลายๆอย่างที่อยากดู
ใช
แต่ก็ส่นุกมากๆเลย ได้บัตรฟรีจากเมย์ขอบคุณมาก <laughs> ได้มาย้อนวัยอีกครั้ง
สนุกมาก
บรรยากาศดีนะ เหมือนเขารีโนเวทแบบมากมายเพิ่มขึ้นเนี่ยมียีราฟ
เออ ช่วงนี้ก็มีแบบมีต้นคริสต์มาสเต็มเลย
สนุก ใครอยากมาก็มาเลย บัตรประมาณ 800-900
อืมแล้ว
แต่ข้างในมีเสียค่าอีกเยอะอยู่เหมือนกันนะ
มีต่างๆให้อาหารสัตว์อีก
ใช่ ให้ราคาแพงอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามาแล้วก็คุ้มแหละ เพลินๆ มาดูว่ารับได้
เออ เอาเสื่อมาปูดูได้
สนุกสนาน อย่าลืมฝากติดตามคลิปด้วย เมย์แนะนำหน่อย
อย่าลืม
ติดตามช่องด้วยนะ
ช่องอะไร Ning Oat ไปเรื่อย
Ning Oat เที่ยวไปเรื่อย
Ning Oat ไปเรื่อย
แล้วก็เดี๋ยวจะมีทำเรื่อยๆ ไปเที่ยวเรื่อยๆ คลิปนี้บ๊ายบายไปกับซาฟารี
บ๊ายบายฝากกดไลค์ด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์ไปด้วยจ้ะ ก็ยังดี อ๋อ นี่เป็นช้าง ทัวร์เยอะ กลับรถรางมารถราง bye bye ซาฟารี นั่งรถรางไปจ้า